สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาทุกคนนะมาทำเมนูสุดพิเศษเลยนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะว่ามันคือเมนูสโคนค่ะ ซึ่งไม่ใช่สโคนธรรมดาแบบที่เราเคยทำกัน แต่นี่คือสโคนช็อกโกแลต นอกจากจะเป็นสโคนช็อกโกแลตแล้วนะคะ ยังมีการทำเกรซช็อกโกแลตราดข้างบนด้วย เป็นหน้าตาแบบนี้เป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่อยากจะเรียนเมนูนี้นะคะ รีบเข้าด่วนเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าปุ้มเตรียมแผ่นรองนวดเอาไว้เรียบร้อย วันนี้เนี่ยเราต้องมีการผสมบนแผ่นรองนวดอันนี้นะคะ เป็นเทคนิคการทำสโคนค่ะ สามารถที่จะเอาไปทำขายทำแจกช่วงเทศกาลได้เลยนะ วัตถุดิบนะคะ ในการที่ใช้ทำสโคนมีอะไรบ้าง ง่ายมาก อย่างแรกเลย นี่สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกนะคะ คือแป้งค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก 200 กรัม ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แป้งเค้ก 200 กรัม ถัดมานะคะ จะมีการใส่ผงฟูด้วย ฟูนะคะ เราจะใส่ลงไปในนี้เนาะ ผงฟูใส่รวมกับแป้งเลยนะคะ 6 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนชา ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดง 25 กรัม น้ำตาลทรายแดงเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับน้ำตาลโอทึงที่เขาใส่ในเฉาก๊วยโบราณนะคะ แล้วก็ในนี้จะมีขาวๆด้วย คือเราใส่เกลือเข้าไปประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้คือเนย การทำสโคนนะคะ จะต้องมีการใช้เนยค่ะ เนยนี้เราจะใช้เป็นเนยนิ่มแต่เย็น นิ่มแต่เย็น แปลว่าเราเอาเนยที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ตัดมาแล้วก็เอามาวางพักไว้ก่อนจะใช้ประมาณสัก 30 ถึง 45 นาที ก็คือเนยเนี่ยเขาจะนิ่มลงแต่ยังเป็นก้อนอยู่ เรียกว่าเนยนิ่มแต่เย็น เป็นเนยนิ่มแต่เย็นนะ 70 กรัม และไข่ค่ะ เราจะใช้ไข่ ซึ่งไข่นะคะ จะใช้เป็นไข่ไก่ ตีเป็นไข่เจียวแบบนี้เนาะ ให้เอาไข่ 1 ฟอง เบอร์ 2 ก็ได้ ตีเป็นไข่เจียวก็คือให้มันแบบผสมไข่ขาวไข่แดง ให้ได้สัก 40 กรัม แล้วก็ที่เหลือล่ะ จริงๆต้องบอกว่าปกติไข่ 1 ฟองเบอร์ 2 เนี่ยมันจะน้ำหนัก 50 กรัม ให้เราเก็บอีก 10 กรัมที่เหลือไว้เอาไว้ทาหน้าขนมนะคะ ทีนี้ส่วนของเหลวเราใช้เป็นนมนะคะ นมจืด 45 กรัม และดาร์กช็อกโกแลตค่ะสำคัญ ดาร์กช็อกโกแลต 58% 50 กรัม ดาร์กช็อกโกแลต 58% 50 กรัมนะคะ ทีนี้นะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเพิ่มความกรุบ ช็อกชิป ช็อกชิป ช็อกชิป1 เอ้ย ช็อกชิป 50 กรัม ช็อกโกแลตชิป 50 กรัม ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมา ตุ๋นช็อกโกแลตกันก่อนอันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรทำไมต้องตุ๋นช็อกโกแลตกันก่อน เพราะเราจะต้องทำให้ช็อกเขาเย็นตัวลงเป็นช็อกละลายก่อน อันดับแรกปุ้มจะใช้เป็นจอซูมมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เราตั้งหม้อน้ำร้อนนะ แบบนี้นะคะ ให้เราตั้งหม้อน้ำร้อนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางหม้อตุ๋นลงไปนะคะ เปิดจริงๆควรเปิดให้น้ำเขาเดือดเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือปุ้มเปิดรอไว้นานแล้วนะคะ เราจะใช้เป็นช็อกโกแลตที่เราสั่งผลิตเองนะ จะเป็นช็อกโกแลต 58% นะที่เรานำเข้านะคะ แล้วก็สั่งผลิตนะคะ จะเป็นรูป stick นะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้ง่ายๆเราจะหักก่อนก็ได้นะ คือการที่เราทำเป็นแท่งไว้เนี่ย เพื่อที่จะได้เอาไปม้วนค่ะ คือมันสามารถเอาไปม้วนเป็นไส้กลางของพวกครัวซองได้นะ ก็เลยออกมาในรูปแบบแท่งนะคะ เพราะว่าแบบกระดุมมันแพงกว่า เราก็เลยคิดว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยได้ราคาพิเศษ ก็เลยเอาแบบแท่ง เนี่ยเรานะคะก็จะตั้งนี่พี่ดูการละลายนะคะ ไวเวอร์นะคะไวเกิดจากอะไร เกิดจากหม้อตุ๋นช็อกโกแลตดีงามนะคะเกี่ยวเอาไว้กับหม้อไว้แบบนี้ได้เลย ละลายแล้วเนี่ย ไวมาก นี่คือช็อกโกแลต 58% ที่เราละลายเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ถ้าละลายเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักเอาไว้ก่อนได้เลย เราจะให้อุณหภูมิเขาแบบอยู่ที่ประมาณแบบอุณหภูมิห้อง แล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมกับแป้งสโคน ทีนี้นะคะ ปุ้มจะเริ่มต้นจากการทำสโคนนะ อันดับแรกเลยนะคะ ในส่วนของสโคนอันดับแรกคือให้ทุกคนนะคะ เตรียมเนยนิ่มแต่เย็นนะคะ แบบนี้ เนยนิ่มแต่เย็น โดยที่ นี่ เราจะนำมาวางบนแผ่นรองนวดแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นการทำสโคนแบบทำกินเองหรือทำขาย ถ้าทำขายนะ ปุ้มแนะนำว่าใช้เครื่องตีนะคะ ถ้าทำขายใช้เครื่องตีนะคะ ถ้าทำขายใช้เครื่องตี เครื่องตีเนี้ยจะเป็นเครื่องตีแบบตั้งโต๊ะก็ได้ แล้วก็ใช้หัวใบพัด ใบไม้ หัวใบไม้ แต่ถ้าทำมือเราจะแบบ original ทำมือเลยนะคะ เทคนิคของการทำสโคนนะคะ คือเราจะสับเนย เนยเป็นเนยนิ่มแต่เย็นนะคะ ของปุ้มเนี่ยตั้งไว้นานเกินเพราะว่าพูดเยอะ <laughs> ก็เริ่มเหลวแล้ว จริงๆต้องแข็งกว่านี้นิดนึง แล้วให้พี่นะคะใส่ แป้ง ลงไปสับกับเนยแบบนี้เลยนะ อันนี้คือเทคนิคของการทำสโคนจริงๆ เพราะว่าตอนที่เรียนเลอกอรองเบอร์เนี่ย ลืมบอกเราใช้เป็นตัวแผ่นปาดครีมนะคะ แบบนี้ ทำสองมือก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะ คือถามว่าหมอปุ้ม พี่เอาเนยไปละลายแล้วมาคนได้ไหมไม่ได้นะคะคือการทำสโคนเนี่ยเทคนิคคือจะต้องเป็นการเอาแป้งเนี่ย ตีกับเนยถ้าเกิดว่าไม่ใช้ scraper หรือว่าตัวแผ่นปาดครีมแบบนี้ก็ใช้เป็นตะกร้อหัวตี มาตีก็ได้นะคะแต่เราอยากใช้แบบนี้เลยอันนี้คือ original นะคะก็คือสับ นี่ค่ะเวลาที่เราสับนะคะคือมันเป็นการทำให้แป้งเนี่ย เคลือบเนย มันคือการทำให้แป้งเคลือบเนยเขาเรียกว่าการทำแบบซาเบ้นะคะซาเบ้คือทำให้ร่วนเป็นเนื้อทรายนะคะมันคือแบบนี้ค่ะทำให้ร่วนเป็นเนื้อทรายคือมันคือเรียกอย่างนี้จริงๆนะมันคือแป้งเนี่ยตอนนี้แป้งอ่ะเขาจะไปเคลือบเนยและในนี้ใส่ผงฟูไปแล้วนะคะ6 กรัม ทีนี้นะคะพอเราทำได้แบบนี้เสร็จแล้ว พอเราทำได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่ส่วนของแห้งอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือ น้ำตาลกับเกลือนะคะเราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือนะคะน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เกลือ 1 กรัมก็ประมาณ1/4ช้อนชานะคะน้ำตาลทรายแดง25 กรัมค่ะพอเราใส่น้ำตาลนะคะเมื่อกี้เราสับเนยแล้วเนาะปุ้มแนะนำว่าถ้าใครมีทำขายเยอะๆใช้เครื่องตีตั้งโต๊ะได้แล้วใช้หัวตีใบพัดแต่ถ้าใครอยาก original ให้ใช้เป็นนี้เลย scraper แบบนี้นะคะพอเราสับเข้าด้วยกันแบบนี้ ให้เราทำหลุมตรงกลาง ให้ทำเป็นหลุมตรงกลางนะคะให้ทำหลุมตรงกลางแบบนี้เราจะใส่ของเหลวลงไปนะคะซึ่งก็คือนมแล้วก็ไข่ นมแล้วก็ไข่นะคะเราใส่ไข่ลงไปในนมก่อนก็ได้ไข่40 กรัมนม45 กรัม เราจะใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้ นี่นะคะทำเป็นหลุมเรานะคะอาจจะต้องค่อยๆใส่นิดนึง ประมาณนี้คือเราจะค่อยๆนวดส่วนของเหลวกับส่วนของแห้งเข้าด้วยกัน นี่ ดูเลอะเทอะนิดหนึ่งแต่ว่าเขาทำแบบนี้กันจริงๆนะคะเราจะค่อยๆใช้ scraper หรือว่าแผ่นปาดครีมเนี่ยค่ะค่อยๆเหมือนค่อยๆค่อยๆทำให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันแบบนี้ นี่มันอาจจะดูเข้ากันยากนิดนึงนะนี่ค่ะให้ใช้2อันช่วยกัน นะคะให้ใช้2อันช่วยกันมันจะผสมกันได้ง่ายขึ้น ตอนนี้นะคะคืออยู่ในขั้นตอนของการใส่ส่วนของไข่แล้วก็นมเข้าด้วยกันเนาะแบบนี้นะคะใส่ให้หมดเลย นี่พอเราใส่ทุกอย่างเข้าด้วยกันหมดแบบนี้เราจะใช้มือนะคะค่อยๆช่วยนวดค่ะตอนนี้เราก็จะค่อยๆนวดได้แล้วนะคะมันจะเริ่มแป้งเขาจะเริ่มแบบเริ่มจับกันเป็นก้อน เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เริ่มเข้ากันแล้ว เราก็จะใช้มือนวด ปุ้มแนะนำว่าทำในห้องแอร์ก็ดีนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เนยมันจะละลายค่อนข้างเร็ว แนะนำว่าให้ทำในห้องแอร์ อันนี้เรายังไม่เป็นช็อกโกแลต เพราะอะไรนะคะ เรายังไม่ได้ใส่ช็อกโกแลตนั่นเอง ให้เราทำเนื้อของสโคนเนี่ยให้เขาเข้ากันก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะปั้นให้เขาเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เอาแค่ว่าผสมให้เขาเป็นก้อนแบบ เข้ากันหมดแล้วนะคะ ให้แบบว่า ให้มันแบบไม่มีเม็ดแป้งอะ ปุ้มแนะนำว่าสามารถใช้เครื่องผสมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เครื่องผสม แต่แบบนี้มันง่ายนะ พอเราได้สโคนแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ ช็อกโกแลตลงไป ช็อกโกแลตที่เราเนี่ยละลายเอาไว้นะคะพี่ๆแล้วเราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าช็อกโกแลตเนี้ย อุณหภูมิต้องไม่ร้อนเกินประมาณสักอุณหภูมิห้องประมาณ 30 องศาประมาณเนี้ยประมาณ 28 ถึง 30 องศา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยน่ากินมากเนี่ยเราก็จะค่อยๆผสมแบบนี้ ใช้ความค่อยๆหน่อยนะคะมันจะดูเลอะเทอะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะผสมให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขามันจะกลายเป็นแบบสีช็อกโกแลตทั้งหมดเลยอะ ปุ้มแนะนำว่าถ้าให้ง่ายให้ใช้ scraper มาคนแบบเนี้ย ผสมไปผสมมาแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าน่ากินมากสูตรนี้อบออกมาแล้วรับประกันน่ากินสุดๆนี่ค่ะ ใช้มือช่วยกับ scraper ช่วย นี่พอเราได้แบบนี้เนาะ พี่ๆจะเห็นว่าเนื้อมันเริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเห็นไหมคะเป็นชิ้นเดียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้คือเราจะเริ่มได้ตัวสโคนช็อกโกแลตแล้วนะ นี่ เราก็รูดให้หมดเลยนะทีนี้มุมขอนิดนึงก็คือ เราจะใส่ตัว choc chip 50% 50 กรัม ได้แล้วอันนี้ตอนนี้เราได้สโคนก่อนอะเราได้สโคนช็อกโกแลตนะทีนี้นะคะเราได้แบบนี้เนาะให้นำตัวสโคนที่เราทำได้นะ wrap ก่อนแล้วแช่ตู้เย็นก่อน แช่ตู้เย็นไว้เราจะ wrap แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะคะเราจะ wrap ไปใส่ตู้เย็นช่อง freeze นะประมาณสักจริงๆให้ใส่1ชั่วโมง แต่ของปุ้มรีบก็อาจจะครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ให้พี่ๆ wrap ไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะให้ wrap เป็นแบบนี้ ให้แรปเป็นแบบนี้ แล้วแช่ตู้เย็น เราจะมาทำ glaze ก่อนนะคะ glaze ที่เอาไว้ dip ตัวหน้าสโคนแบบข้างบน ทีนี้เนี่ยเราจะมีส่วนของ glaze นะ ส่วนของ glaze เนี่ยเราจะใช้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลต 60 กรัมนะคะ dark choc 60 กรัม แล้วก็น้ำมันพืช 10 กรัม น้ำมันพืช 10 กรัม โดยที่ตัว dark choc นี้นะคะ ปุ้มจะให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมไปเปิดหม้อตุ๋นอีกรอบนะคะ เพราะเราจะตุ๋น ให้เปิดหม้อตุ๋นไว้แบบนี้นะคะ เปิดหม้อตุ๋นไว้อีกรอบ แล้วเราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตเนาะ 60 กรัม เราจะตุ๋นนะคะ ตัวช็อกโกแลต dark เนี่ย dark choc แท้ 58% นะคะ 60 กรัม ลงไปในหม้อตุ๋นเนาะ หม้อตุ๋นนี่คือทำยังไง ใส่น้ำร้อนลงไป 1 ใน 3 ของหม้อ แล้วก็วางตัวหม้อตุ๋นช็อกเข้าไปได้เลย เปิดไฟเลย ให้น้ำเนี่ยเขาเดือด เราก็จะละลายช็อกโกแลตไปในนี้เลยนะคะ แล้วเก็บน้ำมันพืช ย้ำว่าเป็นน้ำมันพืช ใช้คาโนล่าก็ได้นะคะ หรือใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้เช่นกัน 10 กรัม นี่ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรากำลังตุ๋นช็อกโกแลตเนาะ ที่เมื่อกี้บอก 60 กรัม ลงไปในหม้อตุ๋นช็อกโกแลตนะคะ ละลายจนหมดเลย นี่ ช็อกโกแลตที่แท้แล้วก็ดีเนี่ย คือมันจะละลายได้ง่ายนะคะ แล้วก็เงา เงามากเนี่ย เงามากจริงๆ เอาไปทำบราวนี่คือแบบ ฟินมากอะนะคะ ละลายเลยค่ะ ละลายให้แบบเขาเหลวหมดเลย เราละลายจนได้เป็นแบบช็อกโกแลตละลายแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะทำการปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็ นำ น้ำมันพืช 10 กรัม มาใส่นะคะ คนกับน้ำมันพืช เพื่อทำให้เขาเนี่ยมีความแบบเหลวลง เวลา dip เนี่ยจะ dip ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ความเงาเนี่ยจะเงาได้มากขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้ หรือเป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้ นี่ เงามาก เงาเป็นกระจกเลย เรียบร้อย อันนี้คือ glaze ช็อกโกแลต นี่คือเป็น dough ที่เป็นสโคนนะคะ สโคนที่แช่ freeze เอาไว้แล้วประมาณจริงๆต้อง 1 ชั่วโมง แต่ปุ้มแช่ 30 นาทีนะ เพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมันจะนานไป ทีนี้เนาะให้ทุกคนนะคะนำตัว โดที่เราทำได้เนาะเอามาปั้นเป็นก้อน ก้อนละประมาณ 50-60 กรัม แล้วแต่พี่ชอบว่าพี่อยากจะปั้นขนาดเท่าไหร่ เป็น 50-60 กรัมได้เลย ปุ้มจะหั่นเป็นชิ้นประมาณ คือปุ้มเดาว่าประมาณเราจะได้ประมาณสัก 6 ชิ้นนะคะ ได้ประมาณสัก 6 ชิ้น เราจะหั่นแบ่ง เราจะหั่นแบ่งนะ ให้มันได้ประมาณก้อนละ 6 ชิ้นอะ ให้ได้ประมาณ 6 ลูกก่อน มันจะได้ประมาณ 6 ลูก 6 ไหม อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะ อ้าว 5 อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้ประมาณ 6 ลูกคร่าวๆก่อนนะ คร่าวๆก่อน แล้วเราก็จะมา ชั่งให้ได้ 60 กรัมต่อลูก 60 กรัมต่อลูกนะ นี่คือสโคนที่เราทำเสร็จ ให้ได้ 60 กรัมต่อลูก นี่ค่ะ เราก็จะ ทำเป็นก้อน ให้ทำเป็นก้อนโดยที่ไม่ต้องเป็นก้อนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร ไม่ต้องเป็นก้อนแบบ ให้มันกลมดิกก็ได้ ปุ้มแนะนำนะ เราจะมาทำลายด้วย เพื่อทำให้เขาเนี่ย เราจะทำให้เขากลมๆหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอานิ้วมือกดให้มันเป็นปุ่มๆปั๊มๆมันจะสวยกว่า เนี่ยเราปั้นให้เป็นก้อนก่อน ให้เป็นก้อนกลม แล้วเอาเย็นๆจากฟรีซเนี่ยมาปั้นเลยนะคะทุกคน ให้ปั้นแบบเย็นๆ แบบเย็นๆ แล้วเอาเข้าอบเลย จริงๆทุกคนจะต้อง 1 ชั่วโมงจากฟรีซนะ ไฟที่เราใช้เนี่ย 180 องศา นะคะ ไฟที่ใช้ 180 องศานะคะ ให้เรานะ เวลาที่เราทำเป็นลวดลาย อันนี้นะคะ เราจะทำให้เป็นแบบก้อนให้มันแบบจับนิ้วมือให้เขาเหมือนมีความแบบปุ่มๆปั๊มๆแบบว่าให้เขาไม่เป็นลูกแบบกลมๆขนาดนั้นอะพี่ๆลองดูนะ มันจะเหมือนให้เขาเป็นแบบเป็นรอยนิ้วๆอะให้เอานิ้วอะ กดเข้าไปให้เขามีความแบบ เนี้ย มันเป็นเหมือนแบบเทคนิคนะคะ ถ้าเราไปปั้นกลมแบบเนี้ย ออกมาคือลูกหินนะคะ ออกมามันจะดูเป็นลูกหินเลยพี่ มันแบบไม่สวย ให้เรากดให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดให้เป็นแบบนี้ ทำทุกก้อนเลย นี่นะคะ เราจะนำเข้าอบเลยนะคะ ตอนนี้ โดยที่พี่นำเข้าอบไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่าง เปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้ 20 นาที จริงๆ 15 นาทีดูก่อนก็ได้ แต่ให้ดีคือ 20 นาทีนะคะ ขอจัดระเบียบน้องนิดนึง นี่ หอมมากๆเลย ออกมาแล้วนะคะ นี่คือสโคนช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งปุ้มจะให้ดูว่า คือถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ย เอาแช่ฟรีซไว้เนี่ย 1 ชั่วโมงอะ่ะ มันจะเกิดรอยแยกชั้นที่มากกว่านี้ คือด้วยความที่ปุ้มแช่ไว้ 30 นาที มันเลยยังเห็นไม่ชัดนะคะ ปุ้มย้ำอีกรอบเนาะว่าจริงๆ ถ้าให้แช่เนี่ย เราต้องแช่อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงแช่ฟรีซ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่า เขาจะมีการแบบมันจะมีการแบบเหมือนแยกชั้นออกมาเห็นไหมตัวแคร็กตรงกลางอ่ะ มันจะแยกออกมาคือมันจะเป็นสโคนลักษณะของสโคนคือมันจะเหมือนดีดตัวออกจากกันเป็นฝาบนฝาล่าง ซึ่งอันเนี้ยเราแช่ไว้ไม่ได้นานมากมันเลยแบบเห็นรอยแคร็กไม่ชัดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ แช่1 ชั่วโมงอ่ะจะเห็นชัดนะ ทีนี้เวลาที่เราจะดิฟแนะนำให้พี่ๆรอเย็นก่อนนะคะต้องพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนต้องพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะ จริงๆอยากให้รอเย็นนิดนึง ถ้าเพราะว่าอะไรทำไมต้องรอเย็นเนาะ เพราะว่าเวลาที่เรารอเย็นน่ะคือถ้าเราเคลือบโดยที่ยังร้อนอยู่เนาะเวลาที่เย็นๆบางทีถ้าอยากให้มันเซตตัวช็อกโกแลตเซตตัวเหมือนพอจุ่มไปมันจะคล้ายๆฟองดูอะพี่เวลาเอาไอติมจุ่มฟองดูช็อกโกแลตมันจะแข็ง เราเลยต้องให้มันเย็นนิดนึงพอมันเย็นเนี่ยเวลาจุ่มไป เหลวๆแล้วช็อกก็จะแข็งเคลือบเป็นแข็งๆเอาไว้นั่นเองอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่ารอเย็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะ dip ให้ดูนะคะจะ dip ให้ดูว่าเวลา dip ยังไงก็คือตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ให้พี่ๆนะคะ dip จุ่มหน้าช็อกโกแลตเข้าไปแบบนี้เลย จุ่มเข้าไปแล้วก็ ยกขึ้นมาแบบนี้ น่ากินมากดูดิ ความเงาที่บอกว่าต้องปุ่มป่ำต้องปุ่มป่ำก็เพราะเหตุนี้เลยนะคะนี่ค่ะเรา dip เอาไว้แบบนี้เลยแล้ววาง นะคะ นี่ค่ะ dip ลงไปเลยก็คือ dip ปุ๊บตั้งฉากรอให้มันหยุดไหลนะคะหยุดไหลเสร็จปุ๊บนะคะก็ค่อยๆพลิกกลับมาแบบนี้ได้เลย น่ากินมาก นี่ให้ดูแบบชัดๆนะคะว่าช็อกโกแลตเงาสวยน่ากินแบบนี้เลย การันตีความจึ้งนะคะสโคนช็อกโกแลต แบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำนะคะปุ้มขอย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะว่าในไลฟ์เนี้ยเราแช่ตัวสโคนไว้เนี่ยแค่30 นาทีนะคะถ้าแช่1 ชั่วโมงอะถึงจะดีกว่านะต้องแช่1 ชั่วโมงแช่ฟรีซนะคะแล้วอย่างที่2ก็คือ แนะนำว่าพี่ๆทาหน้าไข่ที่หน้าด้วยก่อนนำเข้าอบจะทำให้มันเงาแล้วก็ น่ากินขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ เรียบร้อย ได้สโคน ปังๆแบบนี้เลยน่ากินมาก ใครที่อยากจะเอาไปทำนะคะปุ้มการันตีเลยว่าช็อกโกแลตของปุ้มอร่อยจริงๆแล้วก็สูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะ จบที่สโคนช็อกโกแลตไว้แบบนี้นะคะยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะน่ากินมากอย่าลืมเอาไปทำวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ